หากเจ้าไปแล้วแมวบางสมงามซ้ำเสย
สวัสดีค่ะพี่ๆจ๋าช่วงเนี้ยไม่ค่อยมาคุยกับหนูเลยนะ รู้ไหมว่าหนูคิดถึงเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยสิ จะให้หนู reaction เพลงไหนก็บอกนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้ยาหยีจะมา reaction เพลงแม่เอวบาง เพลงเพิ่งออกใหม่วันนี้เลย เราไปฟังเพลงกันเลยมะ เราไปฟังเพลงกันเลย เรือน้อยๆหุยมีแมลงปอเกาะด้วยอ่ะ
หากเจ้าไปแล้วแมวบางสมงามซ้ำเสยตัวไอ้คนนี้ก็เต็มใจที่จะไปเป็นจำเลยถวายกายถวายใจให้เจ้าเอาไปหมดเลยขอเพียงแค่ไอ้คนนี้ได้ชิดใกล้แม่สามเสยทุกคำว่าจาที่เว้าออกมาให้กลั่นออกมาจากหัวใจจึงเว้าผ่านปากออกไป
ฮักเจ้าไปแล้วนะแม่เอาบาง
ว่าหักเจ้าหลายเด้อคำแพงหักเสมอหักเจ้าบ่ว่ายามเช้าหรือยามแลงอีลาคำแพงแก้มแดงเป็นลูกจอมโจรของคนใดอยู่ดีๆก็มาปนใจแต่แรกเจอหักเจ้าละเด้อ เฮ็ดแนวเลอเด้อหัวใจเป็นวาสนาหรือบุก
อยู่บนเรือแล้วก็อยู่บนน้ำข้างหลังเป็นวิวธรรมชาติที่สวยมากๆเลยเนาะ
เพที่นำพาอ้ายมาได้เจอเข็มเมาเจ้าไปนอนเฟ้อนอนฝันสู่เศร้าแลงสู่เศร้าแลงสู่เศร้าแลง เอ้ยหากเจ้าแล้วเด้อไลลาคำแพงค่าดองทอได้ใส่พอไปแต่งหวังว่าแม่เจ้าคือสิบ่แพงมาคบกับไม้คนนี้สิให้เจ้ามีแหง ฐานะของอ้ายบ่ได้หังบ่ได้มี เป็นไข้ยามใดก็กินแค่ยาดอกพี่ อยากบอกกับเจ้าว่าอ้ายหักเจ้านั้นอีหลี เก็บไม้เอาไว้ พิจารณาดีๆหากเจ้าไปแล้วแมวบางสมงามซ้ำเสยตัวอ้ายคนนี้ก็เต็มใจที่จะไปเป็นจำเลยถวายกายถวายใจให้เจ้าเอาไปหมดเลยขอเพียงแค่อ้ายคนนี้ได้สิ้นใกล้แม่สามเสยคำว่าจาที่ว่าออกมาให้กลั่นออกมาจากหัวใจจึงเว่าผ่านปากออกไป ว่าหักเจ้าหลายเด้อคำแพงหักเสมอหักเจ้าบ่ว่ายามเช้าหรือยามแลงยีลากำแพงแก้มแดงเป็นลูกจอมโจรของคนใดฐานะของอ้ายบ่ได้หังบ่ได้มี เป็นไข้ยามใดก็กินแค่ยาดอกพี่ อยากบอกกับเจ้าว่าอ้ายฮักเจ้านั้นอีหลี เก็บไม้เอาไว้ พิจารณาดีๆ แอบฮักครั้งแรกที่ได้เจอ ให้เธอเป็นดาวสกาวใจ ตัวอ้ายคนนี้ก็คงมีสิทธิ์แค่ฝันไปไกล เอ้ย คงฝันไปไกล โอ้ เปรียบเจ้าเป็นพระจันทร์นะคงเป็นพระอาทิตย์ นักเจ้าเท่าใดบ่มีวันได้ใกล้ชิด เจ้าเป็นนางฟ้า เป็นคนธรรมดา ลูกสาวนาที่แอบมักนางฟ้า ทุกคืนภาวนาให้จันทร์น่ะมามอง ให้เจ้าเป็นที่หนึ่งบ่เคยเป็นที่สอง บ่มีเงินทองมากองให้เจ้าได้ใช้ มีแค่ฮักแท้ฮักเดียวตลอดไป หวังว่าแม่นางก็คงจะเข้าใจทุกคำที่สะบดสะกดออกจากใจ อ้ายนี้สะกดออกจากใจ แม้นว่าฮักของอ้ายมันยังคงอยู่แสนไกล ถ้ามีเจ้าอยู่ไปทางอ้ายก็พร้อมจะเดินไป ฮักคำลูกจอมโจรนี่ก็คงต้องทำใจ ลบลูกปืนของพ่อเจ้าให้ไว ถึงแม้เส้นทางมันจะมีอุปสรรค อ้ายก็พร้อมสิพิทักษ์ไป ขอมีเพียงเจ้าอยู่ที่เส้นชัย ต่อให้ทางยากเย็นอ้ายก็พร้อมที่จะเดินไป อ้ายก็พร้อมที่จะเดินไป ฮักเจ้าไปแล้วแมวบาง โสมงามส่ำเสย ตัวอ้ายคนนี้ก็เต็มใจที่จะไปเป็นจำเลย ถวายกายถวายใจให้เจ้าเอาไปหมดเลย ขอเพียงแค่อ้ายคนนี้ได้ชิดใกล้แม่ส่ำเสย คงได้ชิดใกล้แม่ส่ำเสย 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 คงได้ชิดใกล้แม่ส่ำเสย
เพลงจบแล้วนะคะ หลงรักแม่เอวบาง เป็นเพลงที่เพราะมากๆ เลยนะคะ อ้ายอะพร้อมที่จะเป็นจำเลยให้เจ้าเลยนะแม่เอวบาง อ้ายอะถวายกายแล้วก็ถวายใจไปให้เจ้าแล้ว เฮ้ย เพลงเพราะจังเลย ทุกคนคะ อย่าลืมไปฟังเพลงแม่เอวบางกันเยอะๆ นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยาหยีด้วยนะ ยาหยีไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ